สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋อรมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวงชาวราศีเมถุนนะคะคำทำนายชุดนี้นะคะ จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทายดวงในหัวข้อดวงของท่านและดวงของอริของท่านน่ะในช่วงนี้เป็นยังไงศัตรูของท่านช่วงนี้กรรมตามสนองหรือเปล่านะคะ โดยจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะไพ่ชุดนี้นะคะจะเป็นไพ่ทำนายกรรมของอาจารย์สุกิจภักดีดินแดงนะคะ ก็3ใบแรกนะคะจะเป็นการดูดวงอริของท่านนะคะ แล้วก็อีก3ใบนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงของท่านค่ะ ก็3ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นดวงอริของท่าน แล้วก็อีก3ใบก็เป็นดวงของท่าน ก็อันนี้เป็นไพ่ยิปซีนะคะ ก็เลือกเหมือนกัน เลือกอริก่อน3ใบ แล้วก็เลือกตัวท่านนะคะ3ใบ อริของท่านนะได้ไพ่เมียน้อยด้วยนะ แล้วก็ตัวท่านเองก็ได้ไพ่เนี่ย ท่านน่ะจะมีปัญหากับแฟนหนักมากเลยนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ในเดือนกรกฎาในเดือนสิงหาเนี้ย ท่านจะมีปัญหากับคนรักนะ จะมีมือที่3 4 5 6 7อ่ะ เข้ามาวุ่นวายในชีวิตรักของท่าน สำหรับ ท่านที่เป็นสาวโสดนะ บอกได้เลยว่าคนที่ท่านหมายปองเนี่ยเขา popular มาก มีคนมาสนใจเขาเยอะ แล้วก็มีคนพูดจายุแหย่ไม่ให้ผู้ชายคนนี้มาชอบท่าน ความรักของท่านนะคะในช่วงกรกฎา สิงหาเนี่ย จะวุ่นวายเพราะว่ามีคนน่ะมาทำให้วุ่นวายมีคนเข้ามายุ่งย่ามสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็เช่นกันก็คือว่าชีวิตครอบครัวของท่านเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่มักจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาวุ่นวายจนท่านเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่สบายใจ ประกอบกับว่าในตำแหน่งแถวของศัตรูของท่านเนี่ย มันก็ได้ไพ่แบบเนี่ยเมียน้อย เมียน้อยไม่พอก็เนี่ยทำผิดศีลในกามด้วย จะทะเลาะกับเมียน้อยอ่ะดูจากไพ่อ่ะเหมือนท่านอาจจะทะเลาะกับเมียน้อยทะเลาะกันหนักด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่คืนดีกับคนรักนะมันดันไปขึ้นในแถวของเมียน้อยอ่ะ ดูแล้วเครียดแทนอ่ะ เมียน้อยนี่ฉลาดนะได้ไพ่เนี่ยสติปัญญา นี่ก็ไพ่แบบ ความรักมั่นคงการงานมั่นคง อันเนี้ยจะได้เงินก้อนโตแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แพ้ สำหรับท่านนะ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะแล้วสามีของท่านมีภรรยาน้อยอ่ะ หรือ ท่านอ่ะเป็นภรรยาน้อยอ่ะท่านแพ้เขานะ ไพ่ชุดนี้มันดูอลิในตำแหน่งอลิอ่ะได้ไพ่ดีถ้าท่านอ่ะเป็นเมียน้อยเขาอ่ะท่านก็ชนะเมียหลวง แต่ถ้าท่านเป็นเมียหลวงอ่ะท่านก็แพ้เมียน้อยอ่ะค่ะ เพราะว่า เขาฉลาดเหนือชั้นกว่าท่านอ่ะแล้วก็อันนี้หมายถึงครอบครัวมั่นคงเขามีครอบครัวที่มั่นคงนะคือผู้ชายก็รักเขามากอ่ะ อันนี้หมายถึงการงอนง้อขอคืนดี อันนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ ส่วนไพ่ตัวท่านก็ แฮงแมนเนี่ยหมายถึงทุกข์เรื้อรังเครียดมานานเครียดสะสมเป็นไมเกรนเป็นโรคเครียด คือเครียดมีแต่คนยุให้เลิกกับแฟน โดนแทงข้างหลังถูกนินทาว่าร้ายแต่ท่านน่ะจะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะแต่จริงไพ่ใบนี้สำหรับสาวโสดเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสาวโสดเนี่ยถือว่าจะมีคนสูงศักดิ์มาอุปถัมภ์นะในบางท่านเนี่ยในบางคนเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่ว่าจะมีผู้ชายมาสนใจแล้วก็ผู้ชายคนนี้มาจากครอบครัวที่มาเป็นคนเป็นลูกผู้ดีมีตระกูลนะคะ อันนี้เป็นพวกสุขนิยมนะชอบกินชอบเที่ยวเป็นคนกินเก่งชอบกินคนได้ไพ่ใบนี้เป็นคนชอบกินของหวานนะชอบกินของหวานหวานมันๆอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบต้องระวังโรคเบาหวานความดันหัวใจโรคอ้วนค่ะคนได้ไพ่ใบนี้ชอบกินชอบเที่ยว ตัวท่านนะก็ยังมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งแต่ขอสรุปจากไพ่ชุดนี้นะคะว่า ท่านแพ้เขาอะ บอกได้เลยว่าแพ้ แล้วยิ่งถ้าท่านเป็นเมียน้อยนะ มันไพ่มันก็ขึ้นชัดนะว่ามันมีคนยุแยงให้เลิกกันอะ แต่ถ้าท่านเป็นเมียหลวงเนี่ยทำใจเลยว่าคือ ถ้าท่านเป็นเมียหลวงนะท่านต้องทำใจเลยเพราะว่าไพ่ใบนี้ มันเป็นความหมายของไพ่ก็คือว่าผู้ชายไปตามง้อนะ เหมือนคนของเราก็ไปรักทางนั้นด้วยอะแล้วก็เขาจะเลิกก็ไม่ให้ก็ไม่ยอมให้เขาเลิกไปตามง้อเขาอะค่ะ ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะใต้คลิปนี้จะมีไลน์ของเอ๋นะคะก็ให้แอดไลน์มาถามค่าครูนะคะแล้วก็ เอ๋ฝากกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยแล้วก็ยังไงก็เอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าการดูอันนี้ก็เหมือนเป็นการดูการกุศลนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้ก็ดูให้เต็มที่นะคะแล้วก็ไม่ได้แกล้งด้วย ที่ดูให้เนี่ยคือดูให้เต็มที่นะแล้วก็ไม่ได้แกล้งแล้วก็เป็นคนพูดตรงๆอะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดูจนจบมาค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ